วันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
เอาขุนแผนหลวงพ่อชำนาญไปเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์หาตะปู แล้วตอนนี้ผลเอ็กซเรย์ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย
ความหมายคือยังไงฮะ
อ่ะดูดูดูมาอ่ะยังไง
อ่ะนี่มา
อันนี้ยังเรายังไม่รู้ผลนะ เรามีมือปืนไปอ่าอะไรนะมือปืนไปนี่ให้เรา
เออ
เดี๋ยวเจ๊
เอ็กซเรย์เลยครับนี่โอ้โหย
ตื่นเต้นไหม เฮ้ย
มีซองยามาด้วย
เฮ้ย
เอ็กซเรย์
เป็นไงเป็นบวกหรือลบ
เออ
คุณได้ลูกชายครับ
<laughs> เจ๊ตื่นเต้นไหมเอาดีๆ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นไม่ไม่ยอมบอกเจ๊เลยนะบอกให้เจ๊มาดูเอง
เออ อ่า
มาองค์ที่หนึ่ง
องค์ที่หนึ่งครับ
ป้าบ
ขุนแผนรุ่นหนึ่งใช่ไหมฮะ
รุ่นหนึ่งด้วย
โอ้รุ่นหนึ่งด้วยเอ้าดู
rare item
ดูดิฮะ
นี่ตื่นเต้นจริงนะเนี่ย
องค์แรกครับ องค์แรกองค์แรก
เฮ้ยเขาเขาวางไงเวลาเวลาถ่ายวางงี้เลยป่ะ
สองขึ้นฟ้า
อ๋อเขาดูไงอ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมเฮ้ยตะปูสามอันใช่ป่ะถ้าอย่างงี้คือสามอันใช่ป่ะ
เออ
มันมีตะปูปะล่ะ
เนี่ยใช่ไหมอ่ะ
ใช่
มันมีสามอันนี้คือตะปูสามอันใช่ไหม
มันเป็นเส้น
เห็นไหมพี่ตะปูสามอัน
อ๋อเห็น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 
เห็นป่ะยีเห็นป่ะ เห็นป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเออ
ตะปูสามอัน
โอ้โหตะปูสามดอกครับเส้นนี้เออ
อ่ะ อ่ะไม่อันนี้เก็บให้เจ๊เดี๋ยวมันสลับกัน
เออ องค์แรกตะปูสามดอกครับ
อ่ะองค์ที่สองนะ
องค์ที่สอง
อ่ะองค์ที่สองนะ
อ่าเดนเดนเดน
ดูดิ
เดนเดนเดนดูไหนดูไหน
เฮ้ย อันนี้อ่ะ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 อันนี้เวลาดูต้องต้องดูยังไงอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมเห็นไหม
นั่นไงอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อ
เห็นปะอย่างนี้ได้ปะ
โอเคอันนี้มีหนึ่งดอกหักใช่ไหมฮะหนึ่งดอกหักใช่ไหม
หนึ่งดอกหัก
เออ
เขาให้มาสองอันเหรอคือเป็นต้นฉบับกับอันนี้
โอ้โ
อืม
ใช่ปะ
เขาก็ถ่ายสองวันนั่นแหละ
ห
อ๋อเขาถ่ายกันสองอันอ่ะอันนี้เป็นเซตที่สองปะ
สามสามสาม
องค์ที่สาม
อ่ะเซตที่สองเซตที่สามอ่ะ
อืมดูดิฮะมีไหมฮะ
ไม่เมื่อเช้าเรื่องของเรื่องอ่ะแม่เหล็กหลุดติดกรีดไปแล้วลั่นบ้าน
เออ
ต้องดูต้องไปย้อนกล้องดูอ่ะกรีดไปแล้วในบ้านเลย
ตะปูอาถรรพ์
ฮะ
ตะปูอะไรฮะ
ตะปูลงศพ
โอ้โห
ตะปูลงศพเฮ้ย
อันนี้ชัดเจนมากเลยกี้เอามือบังนี่มือบังมือบัง
เฮ้ยอันนี้
เออใช่นี่เฮ้ยชัดเจน
มีหัวตะปูด้วยอ่ะ
โอ้อันนี้ชัดเจนอันนี้ใหญ่มาก
ยาวเฟื้อย
เออใช่ใช่ใช่เฮ้ยสวยว่ะ
ถึงว่าว่าได้ลูกชายยาวเฟื้อยเลยอ่ะ
เออมีมีเดือยมีเดือย
เฮ้ยฝากฝากเก็บหน่อยนะสี่แล้วนะ
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
องค์ที่สี่ครับ
มีใครมีใครเจอเยอะขนาดนี้ปะวะทีเดียวอ่ะฮะมีใครนี่เจอไหม
ไม่รู้ยังไม่เห็น
ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่เขาจะเจอกันทีละองค์ป่ะส่วนใหญ่
เพราะเขาจะไม่ค่อยเอาไปเอ็กซเรย์กัน
เขาจะไม่ค่อยไปเอ็กซเรย์เฮ้ยเย็ดโด
โอ้โหอันนี้ดอกยาว
ลูกชาย
อันนี้ดอกยาวครับ
โอ้ my god จะคนรู้มากเลยด้วยไม่คือยีนจำได้ไหมที่อธิษฐานที่บอกแม่พายองค์นั้นเป็น limited สร้างเก้าองค์
เออ เออ
เจ๊บอกเขาว่าเจ๊